สวัสดีประเทศเลย
อุ้ย
ไม่ใช่ประเทศเลยนะครับ นี่คือ
อีกแล้วขอแสบ
แค่ภูกระดึง
ภูละกึง
ใช่ครับใช่
ภูละกึง
เย้ต้อนรับสู่จังหวัดเลยเห็นไหมนี่คือประตูสู่เลย
สวยไม่เบาไม่รู้ว่าชื่อภูเขาอะไรแต่ว่า เป็นภูที่ต้อนรับ นักท่องเที่ยวได้สวยงามมาก บรรยากาศดีมากขนาดกี่โมงแล้วตอนนี้
อุ้ยเด็กหน่อยมาเรียนข้างนอกเป็นแต่หนาวแถะเขาใส่เสื้อแขนยาวเต็ม
อีหลี
กี่โมงแล้วบร
7:30
ตอนนี้7:30นะก็บรรยากาศแบบ
อ๋อ
นี่สมาชิกคนแรกของเราครับผม
ก๋วยเตี๋ยวลืมดง รอบสองแล้วนะเนี่ยอาจารย์พากูไปไหนกูว่าอยู่บอกคนนี้เข้าขวาเข้า หลอนกูอีกแล้ว
พาไปหมดเอากูไอ้เหี้ย
ห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
เออ
เป็นไงบ้าง
พาหลงครับก็แบบพาหลงนิดหน่อยครับไม่ไหวเกินเหนื่อยเกินครับ
เป็นไงบ้างครับทริปนี้
เหนื่อยมากเลยค่ะ
อันนี้อาจจะแบบ5 โลสักหน่อยดิ
เขาแนะนำว่าให้
โอ้ย ห้าขึ้นอยู่นี่
อะไรลูกหาบหมดไหมเนี่ย
มีแค่อันนี้ใบหนึ่ง
ของกูใบเท่านี้แหละเหมือนกันของกูใบเท่านี้เลย
เอาผ้าเช็ดตัวไปเพราะว่าพอถึงปุ๊บเราจะอาบน้ำ ถ้าอาบน้ำดึก จะหนาว
แต่ถ้าไม่อาบล่ะ
ไม่อาบก็กุย
ก็ไม่หนาว มีประตูไทย ถ้าไม่มีก็จะเป็นในอำเภอเราจะขี่เข้าไปในอำเภอเลี้ยวซ้ายเข้าไป
อุปกรณ์ครบ
เย้อุปกรณ์เขาแบบ
อันนี้มีชื่อเรียกทางแบบว่าศัพท์เทคนิคไหม
เออเขาเรียกอะไร
ไม่ครับ
Yeah โอ้ย yeah
ไปแม่มึงมาจอดลงอะไรเฮ้ย
รีบ รีบ
พูดถึง
วงเล็บซื่อๆนี่ วงเล็บซื่อๆนี่
ไม่ได้กดตังค์มาใช่ไหมเนี่ย
กดมาเท่าไหร่
เดี๋ยวน้อง บ้านนี้ค่าแค่ปะเนี่ยผมมีถามผู้ไอ้ผมมีถามผู้ไอ้
น้องมีนบ้านยายแกไม่ใช่เหรอโอ้โห
ผู้ไอ้เปิดค่าแค่อยู่
ไปล่างไว้ยังไม่ไปล่างกัน มันไหม ไปล่างมันไหมเดี๋ยวมันเนี่ย
ไปด้วยไปคันนี้ไปคันนี้ ไปคันนี้ไปคันนี้
ครับผม
ตาละ แสบตาแบบคันนู้นแม่ง
ไปครับเดินทางกันต่อครับ
เมื่อกี้เก็บอุปกรณ์ใช่ไหม
ไปเที่ยวขึ้นภูครับ
ไม่ได้เต็ม โอ้ย
แจ๋ว จะถ่ายคลิปว่าใครจะเป็นพิธีกรนะ ครับผม ใช่
ไม่แต่ไม่เข้าใจ เลย
เอ้า กูมาสี่คนเนี่ย
บานรถ
หายแล้วดาด้าไม่มีเน็ต
บานรถอันนึง
ไปครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวัยรุ่นยืดนะครับ
ยืดคอก่อนครับอันดับแรกมา นักเรียน ฟังเรื่องกีฬา
อันนี้ทำได้เหรอ
ไหมมันมีสองส่วนที่ต้องจ่าย อันนี้ค่ารถจ่ายใครจ่ายมัน อันนี้คือเงินที่โอนมา5สรุปอันนี้คือจ่ายเกินนะ
คุยพี่ ไม่ทำหน้าแน่ใส่เลย
ไม่
กูทำประกันสอง
ไม่ อันนี้คือต้องเอาบักติงมาไว้กับกูเพราะว่าเจแจ็คว่า
โอ้มันต้องไว้กูด้วยกูก็จ่ายแถมก็จ่าย
สัตว์เอ้ย มึงนี่มันจะไม่จบสักที
อันนี้คือทะเลาะกันเพราะกูอ่ะ
มึงก็ดูนี้มีกี่คน1 2 3 4 5 6 9บัก
ขึ้นหัวละ50 บาท
เออ6 6 5
รถค่อย200ครับ
2 3 4 5 6 6 5 30 300อ่ะแล้วพวกนี้อันนี้มึงก็ไปแบ่งกันคนละ50 บาท ของพวกมึงมี6 คน อันนี้กูจะคืนเจแจ็ค
ตรงไปไม่เหมือนเหมือนคือวะ
มา ซ้ำแหก โอเคทีมแรก ที่นำมานะครับ มานั่งรอที่ฝั่งข้างหน้าแล้ว เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับ
ซ้ำแรก
มาเฟียนปะ
ต้องการแต่ น้ำอย่างเดียวตอนนี้
แนะนำเลยนะครับ จ
อะไรครับจารย์
านทีที จานพิสัน จะเป็นพิธีกรในรายการนี้
หรือว่าค่อยเหรอ
พิธีกรเบาๆ
พาเที่ยวเหรอ ไปอยู่กับสตีเว่น
สตีเวนเจอราร์ด
นี่นะครับฟิว
วิวชาติมะธรรม
กินเลยครับจาน
กะเพรา หมูสับ
ข้างบน
ไข่ดาว ดูครับ ร้อนๆ มาแม่กินเขา กินเขาด้วย
ไม่สงสัย แบบคอนเทนต์ ไม่อาจารย์
รีบกินข้าวรีบ
กินอะไรครับวันนี้
ข้าวผัดหมูครับ
ไปครับรอชมครับ กินข้าวหรือเปล่าครับ โลนาโซโลสองดาบ ตีสหัสขันสหัสคาสหัสโลกธาตุ
ผมไม่ได้เบียว
จานเจ้าท่องได้ด้วยเหรอ
เดียวหนึ่งเดียวกับโลโลนา
แม่งขอร้อง
เอาเรื่อง ข้างบนเป็นไงบ้าง สะพานไม้สะพานแรก โอ้ย โห จัดว่าเอาเรื่อง อะไรวะเนี่ย
อันนี้ช้าไปสำหรับกู
กางเต็นท์นอนหนีแมงเลยเดี๋ยว
วู้ฮู้
เดี๋ยวความอย่าง
แอบสับสนในบทเพลง
ใกล้แล้วอาจารย์อีกหน่อยก็คือนาทีประวัติศาสตร์ละ นี่ครั้งหนึ่งมาพาชีวิตเรา เดินทางมาถึงจุดนี้ได้ โดยที่ไม่บ่นว่าลูกปริหาร
ข้างบนคืออิสรภาพใช่ไหมอาจารย์
อุ้ยระวังนะอาจารย์บันไดหลอน
บันไดหลอน
ไม่ใช่บันไดเลื่อนนะบันไดหลอน
ไม่ให้คนเสียงขึ้นบันได
ให้กูถอยหลังโชว์ไหมล่ะ
เอาดิเอาดิ
ถอยกลับไปนู่นดิ กับบ่ละบ่มันแล้ว
เอา รู้ว่าตัวสิมันใส่บันไดอยู่
ใส่ในหอดมือผมว่าถ้าบันได ใส่ตลอด
โห
สุดท้ายบันไดยาวจาน
ยาวเลยบ่
ใช่
หักเนาะ
สุดท้ายคือบันไดยาว ผมไม่เคยโกหกครับดูหน้าตาผมดิ
ไม่ใช่นะ
ดูรอยยิ้มผมด้วย
โอเคครับ
อันนี้ถ่ายไปลงรายการอะไรเนี่ย
อันนี้ลองทำดู
อ๋อ
ดูรอยยิ้มผมด้วย ผมเคยโกหกหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวไปดูกัน
ไปดูครับ
อันนี้ยาวหรือยัง
ฮะ
อันนี้ยาวหรือยัง
ยังไม่ยาวครับ
ยังไม่ยาวนะ โกโก้ครับ ไหวชิวนะครับ นี่ครับ บอกเลยว่า
เรื่อยๆมาเรียงๆครับจาน
ข้างบนคือจะเป็นแบบพื้นแบบเรียบอะไรไปอย่างเงี้ยเลยใช่ไหมจ๊ะถ้าขึ้นไปสุดนะใช่ไหม
ใช่ ใช่ พร้อมยัง
แล้วเราก็มาถึง แล้วใช่ไหม หลังแปรหมาฟักเออ หลังแปร แต่ยังไม่สุดนะ ไปได้กว่านี้อีก เดี๋ยวมาดูกันนะ อ้าวนี่ไงป้าย อันนี้เหรอ อันนี้นะบอกภูกระดึงนะ ข่อยมาแล้วเด้อ2,000 เอ้ย1,288 เมตร สุดยอด ก็ถือว่าสุดยอด สวย มากับเพื่อนสนุก หลังไปครับที่นี่หลังจากขึ้นมาที่ภูกระดึงแล้ว เรามาดูกันใครที่จะขึ้นมานะ
ผมมีเสียงเพลงยางบ่ได้ตัว
แล้วขอเพลงด้วย
ขอเพลงไม่ใช่จะขึ้นมา
ขอแค่ไหมไทยเท่านั้น
เพียงหนึ่งวันแค่ขอกลับไป ไม่เอาไม่ทำร้ายใคร อีกแล้วฉันพอ เพียงสิ่งเดียวก็ตัวขึ้นมา ครอบงำให้ฉัน นั้นหลง หลอกตัว ฉันเอง
ไม่อยากเล่นไม่ต้องเล่นอเมริกาไม่อเมริกาบางนา
วัน โหดร้ายเหลือเกินจะไหว กับตัวฉันเองฉันสับสน แค่เพียงสิ่งเดียวที่ทำให้ฉัน กลายเป็นสัตว์ร้ายที่ลืมว่าเคยมีรักและสุดท้าย เป็นสัตว์ร้ายเกิดขึ้นร่างกายไม่เหลือ
ตอนนี้เราขึ้นมาที่หลังแปลนแล้วนะครับ หลังจากขึ้นภูกระดึงมา บอกเลยว่า เหนื่อยมาก แต่ก็ ยังเหลือพอได้แอคยังเหลือแรงได้แอคอยู่ บรรยากาศข้างบนแม่ง แปรสมซื่ออีหลีครับ ก็ดี บรรยากาศดีมาก อากาศกำลังดี ร้อนแต่คิดว่าน่าจะ 21 องศาไม่เกิน 23 24 มั้ง เอ้ยก็เย็นอยู่นะ โอเค นี่น่าจะเป็นที่ประจำที่แบบ ที่เขาแบบมากันเนาะ เนี่ยเขาถ่ายรูปเขาน่าจะถ่ายรูปกันตรงนี้ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ที่พัก ลืมดิฟเช็คเลยอะว่าแต่ละคนใส่อะไรมาบ้าง
มันกว้างมากเลยนะ
ก็กว้างจริงนะ
แต่มันเหมือนหลังแปที่เป็นหลังแปโล้นอ่ะ
แมน แจ๋วครับวันนี้ เดี๋ยวเราถ่ายบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวขอเดินก่อนบรรยากาศชิวๆครับ
ประมาณ2
ตอนนี้เวลา 16:18 เรามาถึงที่พักแล้ว ทุกคน <laughs> ต้องขอพักผ่อนก่อน ฟอดปอกฟอดปอกฮัลโหลฟอดปอก ฮัลโหลฟอดปอก ฮีอากาศนะฮีอากาศ โอ้ ฮีอากาศยังฮีอากาศหรือยังอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> เอาละ มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
ยังจำได้อยู่เลยตอนนั้นมานอนเต็นท์
เป็นไงครับเป็นไง
ฉันนอนตรงนั้น
ความรู้สึกครั้งที่มาครั้งที่แล้วกับมาครั้งนี้แตกต่างแค่ไหนครับ
รู้สึกว่าครั้งนี้มาถึงแบบว่า ค่ำ
อ๋อ ปกติมาถึงกี่โมงครับ
ประมาณ บ่าย 2 โมง
โอ้โห แล้วเวลาว่างทำอะไรครับอยู่ข้างบนนี้
อาบน้ำค่ะ แล้วก็นอน ตื่นมาก็ไปกินหมูกระทะ
ว้าว สุดยอดไปเลยครับผม โอเคครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ยังไม่เคยมาไหมครับผม
อย่ามา <laughs>
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนอื่นๆกันนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวเราแยกย้ายกันไป
ตอนนี้26เช้าประมาณ 15
พักผ่อนก่อน พักผ่อนตามอัธยาศัยนะ
หลบรถหน่อยครับ
อุ้ยขอโทษครับ ก็แผนผังศูนย์บริการนะฮะ นักท่องเที่ยววังกวาง โอ้ เขาจะมีการรับสัมภาระนะฮะ สำหรับคนที่ใช้ลูกหาบมา
ไม่ใกล้เกินแฟรงกี้
ลงมาไม่ทันนะลูกพี่ ช้างออกพอดีเลย เราเดินมา
อ๋อช้างออกพอดีเลย
รถไถวิ่งออกไปผลักดันเมื่อกี้แหละ
ก็ถ้าจำได้ก็ไม่หันหัวไปทางนู้นนะ หัวอยู่นี่อ๋อเหรอ มันกลับทิศกลับทางเลย
ตอนนี้ก็ 1 ทุ่ม 6 นาทีฮะ กินข้าวเพิ่งเสร็จ มีน้องกวางมานั่งดูด้วย พักผ่อนตามอัธ ใส่ครับผม บนภูกระดึงนี่แบบว่าอาหารการกินครบนะครับผมน้ำ จะมีราคาชาร์จนิดหน่อยครับผมค่าแรงขึ้นมา
ผมฝากไว้ให้ข้างล่าง
โอ้ยข้างล่างก็ แตกไม่ได้หรอก
ลงไป
ไป ฮะ ไปขี่ลงไปพร้อมสูละมือน่ะ เอาไป กิน เนี่ย พอดีเลย ของนิดหน่อย ห้ามทำเหี้ยนะ ของมีน้อยอยู่ ห้ามทำเหี้ยของมีน้อยอยู่
ในบางคราวเราทิ้งเรื่องราวและช่วงเวลา ที่ดีไว้ก่อนในสักวันหนึ่งคง